สแต็กแบบตำจนครกจะแตกอย่างเงี้ยเหรอ
สแต็ก
แล้วแดกตับคือแบบโหกินแล้วแม่งแบบโหตับกูทำงานหนักมากเพราะมีแต่ของดิบ
สแต็ก กินตับ
<laughs> อารมณ์ประมาณนั้นไหม
เหรอ เด็ดพี่อีฟ
ถ้าแนะนำเลยก็คือซอยจุแล้วก็อ่อมน้องวัวค่ะ
เด็ดเลย น้องวัว น้องวัว
หน้าตามันแบบผ้าคีริ้วอะ โอ้โหทำไมได้ยินเสียงกึบ
สดมาก
รายการนี้เป็นความสามารถของลิ้นพวกเราสองคน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชิม อร่อยเด็ดเข็ดดอย เด็ดเข็ดดอย อยู่ที่ไหนจะตามไปชิมจะแค่ไหนจะตามไปลองไกลแค่ไหนเราก็จะไป ต้องไปชิมให้รู้อร่อยเด็ดเข็ดดอย เด็ดเข็ดดอย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอร่อยเด็ดเข็ดดอยวันนี้นะเรามาร้านดังมากๆร้านมีชื่อว่าโชคดีคาแคร์นะครับผมล้างอัดฉีด
จะไปกินอะไรอ่ะผมไม่มีมุกจะเล่นแล้วใช่ไหมผัวต้องไปเล่นมุกร้านคาแคร์
ดูนี่ ใช่
นี่ข้างหลังดิร้านของพี่อีท คนมารีวิวเยอะมาก
ครัวสแตก
แดกตับ
แดกตับ
แปลว่าอะไรวะ
พูดยากเหมือนกันนะครัวสแตกแตกดับ
เธอคิดว่า ครัวสแดก
ครัวสแตก
ครัวสแดกครัวสแตกแดกตับ
ครัว
ใช่แล้ว
สแตกแบบตำจนครกจะแตกอย่างเงี้ยเหรอแล้วแดกตับคือแบบโหกินแล้วแม่งแบบโหตับกูทำงานหนักมากเพราะมีแต่ของดิบ
สแตก สแตก กินตับ
<laughs> อารมณ์ประมาณนั้นไหม
เหรอ ลิ้นกูเนี่ยแตกแน่เลยวันเนี้ย
ปกติคือยูทูบเบอร์ทั่วไปเขาจะโทรมานัดพี่อีทก่อน
เอาอยู่แล้วแบบมันจะได้มีการเหมือนแบบ collab กันบ้างแบบ
วันนี้ทีมงานเราโทรมาบอกก่อนแต่พนักงานบอกว่าหนูเป็นพนักงานใหม่ค่ะหนูไม่รู้ว่าพี่อีทจะมาหรือไม่มาค่ะแล้วก็
แต่เราไม่ได้บอกว่าเราจะมา
บอกแต่เขาบอกเขาไม่รู้จักกายฮารุ
อ๋อเหรอ โอ้โหไม่น่าเลย
นี่คือเรื่องเศร้าของวันนี้
ไม่เห็นเขาป้องกันดี ดูในรีวิวแบบเหมือนร้านแบบใหญ่เลยนะแต่จริงๆแล้วไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นนะฮะ
คือหนูจะบอกว่าเรามาเนี่ยช่วงเวลาวันธรรมดาแล้วก็3
แต่
โมงแล้วแต่ลูกค้ายังเยอะอยู่เลย
นี่ เราดูนะนี่คือเมนูแนะนำนะ
อุ้ยซอยจุสแต็ก
เฮ้ย
259มันจานใหญ่เหรอเลยเหรอ
มันมาเป็นถาดซอยจุ เด็กพี่อีฟก้อยไข่มดแดงมีไหมครับวันนี้
เป็นหน้าที่มีไข่มดแดงค่ะ
เป็นหน้าที่มีไข่มดแดง signature จัดไป
แล้วลาบทอดอะคะลาบทอด
ลาบทอดก็จะเป็นมีไข่แดงไข่แดงเค็มข้างในด้วยค่ะ
อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะ
มันมีอย่างอื่นที่มันชื่อ
อึ่งเปาะ
อ๋อไส้อึ่งบอลทางร้านเราตอนนี้หมดค่ะหมดตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วค่ะ
อ๋อ มันคืออะไรครับไส้อึ่งเปาะ
มันเป็นไส้หมูค่ะแล้วเราก็จะมาพันมัดให้มันเป็นก้อนค่ะอีสานเรียกกันเป็นอึ่งเปาะ
อ๋อพี่เป็นคนที่ไหนครับ
อ๋อ
คนกาฬสินธุ์เลยค่ะ
ที่เดียวกับพี่ทิศนี่ทำไมพี่ทิศผมหน้าตาเหี้ยมากเลยอะครับ
เบ้าคนละเบ้ากันเลย
เบ้าคนละเบ้าเลยอันนี้แบบเหมือนกาฬสินธุ์อันนั้นกะละมังมากเลยครับ เด็ดเลย
ก็แนะนำเลยก็คือซอยจุแล้วก็อ่อมน้องวัวค่ะ
อ่อมน้องวัว
หืม
อ่อมน้องวัว
แกงไข่ผำ
ไข่ผัง
เป็นเหมือนเม็ดไข่กุ้งอะค่ะกินก็จะเป็น
เหรอฮะ
อร่อยค่ะลูกค้าลองชิมใช่
เป็นกึบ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 อ่ะเดี๋ยวลองดูคืออันนี้ยังไม่เคยเห็นที่ไหนเลยนะเอออันนี้เป็นแฟนพี่อีทป่ะครับ
ใช่ ใช่ค่ะ
ไม่ใช่
เป็นพนักงานค่ะ
อ๋อแต่พี่อีทบอกว่าเป็นแฟนนี่
หยอกล้อเล่นค่ะ
อ๋อเขาล้อเล่น
ดูแบบจัดจ้าน
จริงๆน่าพาพี่ทิศมามากเลยนะไอ้ซอยจุเนี่ยพี่ทิศจะรู้เลยว่ามันใช่หรือไม่ใช่
เอาอะไรกับพี่ทิศกูไม่เชื่ออะไรมันแล้ว
ฮะหอมตั้งแต่ไปหาพวกเซียนหลังนะ
ทิศพูดแล้ว ไม่ได้อะไรเลย
รู้เลยว่าอีสานปลอม
เดี๋ยวเรามารอดูว่า7เมนูที่เราสั่งเนี่ยนะมันจะมีอะไรที่เด็ดบ้าง
หรือว่ามันมีอะไรที่ดอยหรือเปล่านะ
แล้ว
มาแล้วนะเอ้ยเร็วเหมือนกันนะอาหารนะ
เร็วเร็วเร็วอันนี้อะไรนะ
เร็วมาก ผำ
ไข่ผำไข่ผำก็คือสาหร่าย
เฮ้ยมันเหมือนไข่กุ้งจริงๆอย่างที่เขาบอกมันเป็นเม็ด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 เต็มไปหมดเลย
หน้าตา เหมือนเอาบรอกโคลีไปปั่นพี่กายกินก่อน กรึบกรึบเหรอ
ที่สาหร่ายมันเป็นเหมือนกรุบๆอะเป็นเหมือนแบบ
ไข่กุ้งอ่ะ
ไม่มันเล็กกว่าไข่กุ้งกรึบกรึบน้อยกว่าไข่กุ้ง
แต่กลิ่นดีนะ
หอมหอมเลยอะ
texture หนักมากมันไม่ได้น้ำน้ำเลยมันเป็นก้อนๆกลิ่นสมุนไพร
อืม ไม่ ใช่ใช่
รสชาติเหมือนแกงอ่อม
นี่เป็นครั้งแรกในชีวิต
ต้องลองเปิดใจกินได้เลย
ไม่แล้วปกติแล้วเนี่ยเวลากายกับพลุกินอะไรครั้งแรกในชีวิตเนี่ยตอนแรกมันจะฮึฮึฮึแล้วค่อยมาตัดสินใจว่าอร่อยหรือไม่อร่อยนึกออกป่ะแต่อันเนี้ยกินไปเสร็จปุ๊บไม่ฮึ
อร่อย คิดภาพมันคือสาหร่ายแล้วเอาไปปรุงรสชาติเหมือนอ่อมอร่อย
แล้วหอมไป
139 บาท อันนี้อะไรอ่ะ
คือสาหร่ายมันเยอะซะจนมันมองไม่ออก
อุ้ยหนูไม่อยากฟังเลยอ่ะกลัว
หอยเหรอ หมูสับ
หมูสั บหนูกินคำนี้เลยหนูกินหมูสับ
แต่รสชาติมันไม่เหมือนหมูสับอะ
หมูสับ
ความ แต่ความออกเนี่ย
อร่อย ดีเด็ดอันนี้น้ำผ่านอันนี้คือแกงอ่อมไข่น้องบัว
ไข่น้องวัวคืออะไร
มันคือรกบัวมันเป็นตัวอ่อนบัว
พรีเมียมมากๆนะ
แต่กลิ่นดีมาก
เขาบอกว่าน้องวัวเนี่ยมีอยู่สองอย่างถ้าทำเก่งไม่มีกลิ่นถ้าทำไม่เก่งเหม็นเลย
แต่น้ำเขาดูอร่อยมาก
เข้มข้นมากแล้ว
ได้ไหม
ได้มันเป็นอ่อมที่เข้มข้นความสมุนไพรน้อยกว่านู้นอีกนะ
จริงเหรอ
เอออันเนี้ยสดชื่นเค็มๆชอบไหมชอบเด็ดไหมเด็ดแต่ถามว่าสมมติว่าจะกินน้ำซุปเนี่ยเป็นพี่กายพี่กายเลือกผำ
ไข่
ไข่ผำ <laughs> เออสรุปว่าเลือก
ผำผอม ไข่ผำก่อน
โอเค นี่คือก้อยไข่มดแดง
ก้อยไข่มดแดงก้อยไข่มดแดงเนี่ยเป็นเมนูที่หายากมากนะหนึ่งคือมันต้องเป็นฤดูของมันสองคือในหนึ่งลังเนี่ยพูดไปก็น่าสงสารเหมือนกันเนาะในหนึ่งลังมันมีไม่เยอะครั้งที่แล้วเราไปอ่ะเราเอามาเนี่ยเราฟาดเราจะเอาไข่สรุป
ได้แต่ตัว
<laughs> โดนกัดเต็มแขนเลยได้แต่ตัว
ทำไม มัน แปลว่ามันไม่ได้สมพันธ์ทั้งปีไงมันถึงหากินไม่ได้ทั้งปี
เหมือนลาบไหม
โอ้โหลาบ
กรุบกรุบมันมัน
ไม่กรึบเลยอ่ะ
หงึบหงึบมันมันไหม
ไม่
ไม่มันด้วยเหรอ
มันนิ่มๆอ่ะ
โอเค
ไม่
เดี๋ยว
ไม่ได้ชอบขนาดนั้นเออหนูกินลาบหมูเนี่ยลาบที่ร้านนี้ลาบหมูสับอ่ะอาจจะแบบ99อะไรอย่างงี้ใช่ไหม เออจะเก็บตังค์อีก30 บาทไปกินลาบหมูเพราะว่าอันนั้นไม่ได้รู้สึกว่ามันพิเศษกว่ากินหมูสับอ่ะแต่หนูจะกินลาบเพราะเขาทำลาบอร่อยหนูอธิบายแบบนั้นเลย
เข้าใจเข้าใจคือ
เพราะฉะนั้นสำหรับหนูอ่ะมันไม่ได้ดอย
แต่มันก็ไม่ได้ถึงกับว้าวมาเราต้องกินอันนี้นะ
มันไม่เด็ด ใช่ไม่ใช่
คือมันไม่เหมือนกับไข่ผำที่แบบวิมาแล้วต้องกินไข่ผำ
เออเออ
อันนี้มันก็แบบ
อื
ก็ก้อยไข่มดแดงอะไรอย่างเงี้ยก็
ม เออคือไม่เด็ดอะเอางี้ดีกว่าง่ายๆเลย
แล้วดอยไหมก็ไม่ดอยอะ
คือไม่ดอยแต่ว่าหนูยังไม่ให้เด็ด ต่อไปขอกินอันนี้ได้ไหมอันนี้ลาบหมู อ๋อเป็นลาบหมูทอดแบบมีไข่แดง
ไม่เคยเห็นเลย
ไข่แดงเค็ม5ก้อนเนี่ย169
ก้อนละ30กว่าบาท
อืมอุ้ย มันจะบอกว่า169แล้วก็แบบแพงอยู่นะแต่ข้างในคือก้อนมันไม่กลวงคือหมูแบบหมูแน่นๆอร่อย
แน่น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  ลาบหมูทอดปกตินะเวลาเราไปกินร้านเหล้ามันก็100 กว่าบาทนะ
อืม
นั่นก้อนนิดเดียวเองนะ
อืม
อันนี้ก้อนแบบใหญ่กว่าลูกกอล์ฟอีกอะ
ขอลองแบบที่มันไม่มีไข่เค็มได้ไหม อร่อย เนื้อแน่นเค็มๆแล้วก็หอมอะไรรู้ไหมหอมไอ้ใบมะกรูดซอยๆเล็กๆอร่อย
นะ ผมเนี่ย พี่กายนี่เป็น มือทำลาบหมูทอดเลยนะ
อืม มันเป็นลาบหมูทอดก้อนใหญ่เพราะฉะนั้นข้างนอกมันกรอบแต่ข้างในมันจะนุ่ม
มันเป็นลาบหมูทอดที่ไม่ใช่แก้มเหล้ามันเป็นลาบหมูทอดที่เอามาตัดกินกับข้าวได้รสชาติจัดจ้าน
ๆอืม มันแปลกตรงที่มันมีไข่แดงแล้วมันกินเข้าไปแล้วมันมันอันเนี้ยให้
อันเนี้ยเด็ด
เด็ด อืม ไปต่อเลยอย่าไปรอสินี่คือหนูจ้องมานานมากแล้วอะคอหมู
คอหมูย่าง
แล้วแบบแบ่งสัดส่วนมาชัดมากตรงนี้มันตรงนี้เนื้อชิ้นใหญ่นะหนา95เฮ้ยอันนี้โอเค
เฮ้ยไม่แพงเลยนะ
อันนี้ไม่แพงเลยเธอไม่จิ้มเลยเหรอ
ยัง
จิ้มเลยจ้ะ
อืม ถ้ากินแบบโดยที่ไม่จิ้มอ่ะเป็นคอหมูย่างแบบละมุนละมุน
สิ่งที่ชอบนะคือชิ้นมันหนา แล้วมันนุ่ม
แล้วเวลากัดเข้าไปเนี่ยมันฉ่ำจูซี่มาก
แบบฉ่ำมันเขาหั่นมาดีมากเลยอ่ะชิ้นมันกำลังพอดีเลยอ่ะได้รสชาติเต็มๆ
น้ำจิ้มอ่ะ
อร่อยคือเมื่อกี้กินหมูหนูก็เลยไม่รู้แต่รวมๆแล้วอร่อยเดี๋ยวขอน้ำจิ้มหน่อย อือหือเปรี้ยว
เป็นจิ้มแจ่วที่ดูเข้มอ๋อ
เปรี้ยวเปรี้ยวนำแล้วก็หวานหวานเอ้ยอร่อยมากเมนูนี้ต้องสั่ง2
มะขาม
จานอันนี้โคตรเด็ด
เออได้เลย
อร่อยมาก
จริงๆนะลาบหมูทอดมานะคอหมูย่างมานะ
เออ
ไข่ผำ
ไข่ผำนะ
นะ
ดี ต่อไปอันนี้เลยพี่กายต้องไปแล้วล่ะจานนี้259 บาท
ไม่น้อยนะ
อันนี้คือตับเหรอ
ใช่
อันนี้คือเนื้อเหรอ
เนื้อ
อันนี้คือ
ผ้าขี้ริ้ว
ปกติมันขาวนะ
น้ำฟอก
เขาไปฟอกด้วยเหรอ
ใช่ใช่อันนี้นะฮะคือแบบใส่ดีคือขม
อร่อยไหม
อร่อยอร่อยอยู่หลายๆคนเนี่ยคือไม่เข้าใจว่าทำไมเนื้อเรากินดิบได้หมูเรากินดิบไม่ได้เพราะว่าแบคทีเรียในเนื้อเนี่ยมันไม่ทำให้มนุษย์ของเราเนี่ยเป็นอะไร
อ๋อแต่ในหมูอ่ะ
ในหมูเนี่ยทำร้ายมนุษย์ได้ นี่คือเหตุผลว่าทำไมเราถึง
เรากินเนื้อดิบได้
เนื้อดิบได้ คนละแบบอันนี้ออกเปรี้ยวอันนี้ขมเค็ม
เป็นน้ำจิ้มเดียวกับ
คอหมูย่าง
คอหมูย่างน้ำจิ้มเขาอร่อยมากนะ
อร่อยมากนี่นะมันต้องแบบแดงสดๆแบบนี้นะ
ขนาดนั้นเลยเหรอ มันเป็นยังไง
มันสดมันนุ่มมันฉ่ำกัดเข้าไปแล้วมันหวานอยากรู้ว่าแบบจะชอบแบบไหนไง ชอบแบบนี้มากกว่าตับมันหวานกว่าพอมันไปเจอเปรี้ยวอ่ะมันเข้ากันแต่ถ้ามีแบบพวกเหล้าขาวอย่างเงี้ย คือแบบผมน่าจะ work เหมือนเวลาเรากินเนื้อแดงกับไวน์อย่างเงี้ย
มันชูรสขึ้น
เออแบบอยากรีวิวให้ฝรั่งอะอยากให้ฝรั่งมาลองกิน
โอ้โหอย่าว่าฝรั่งเลยคนไทยข้างๆเธอก่อน <laughs> เมียยังไม่กินเลย
คือแบบ so if you come to Thailand, you gotta try this one. It's called ผ้าคีริ้ว which means rag.
หน้าตามันแบบผ้าคีริ้วอะ โอ้โหทำไมได้ยินเสียงกึบ
สดมาก
ซอยจุเนี่ยซื้อไม่ซื้อ
เลิศ ซื้อ
เด็ดไหม
เด็ดมาก
เนี่ยไม่เสียชื่อพี่อีทจริงๆนะ
เด็ดวัตถุดิบพี่เขาดีเว้ยเขาไปหาแหล่งวัตถุดิบมาแบบไม่เสียชื่อตัวเองอะ
เออนี่คือเมนูชูโรงเขาเลยนะ
อยากลองกินซอยจุแล้วไม่เคยกินซอยจุมาก่อนแนะนำให้มาลองที่นี่
นี่ไม่หยุดนะหนูไปต่อแล้วนะ
หนูกินเลยพี่กายเอาอันนี้แหละ
อันนี้คือตำกุ้งทอดมันก็คือส้มตำทอด
อันนี้ออกแนว ประยุกต์แล้วไม่อีสานแล้ว
ฟิวชั่น ส้มตำไทย อร่อยแต่แค่
อันนี้คือซอสตำไทยใช่ไหม
ตำไทย
แล้วก็แค่เอามาราดกับของทอดแค่นั้น
แปลกมากเรามาร้านอาหารอีสานแล้วเราไม่ได้กินปลาร้าเลยสักเมนูหนึ่ง
เออว่ะ
รสชาติมือพ่อครัวดีไม่มีอะไรที่กินไปแล้วเรารู้สึกว่ามันจืดคือรสชาติเข้มข้น
เออ หรือกินไปแล้วแบบว้ายเค็มเกินไปหวานเกินไปพอดีอ่ะลงตัวพอดีอ่ะ
เอามากินอ่ะตัดเลี่ยนเปรี้ยวๆส้มตำไทยแต่ถามว่าพิเศษกว่าร้านอื่นๆไหมคงไม่
อืมอืม ถ้าจะบอกว่าสำหรับพี่กายนะวันนี้ special กับอะไรที่สุดไข่ผำ
ไข่ผำ ไข่ผำคือ Amazing มากคือเปิดโลกทัศน์ของการกิน
อืม ใช่
สาหร่ายที่เป็นซุป
คือต้องยกให้ไข่ผำอย่างเนี้ยถ้าจะพูดกันตรงๆมันก็มีหลายที่ที่กินอันนี้ได้แต่ ไข่ผำเนี่ยแม่งไม่เคยเห็นน่ะ
ไข่ผำคือแนะนำเลยนะเพราะว่าหากินได้ ยาก
ยากนะ
กว่าเมนูอื่นเยอะ
อืม
แนะนำนะให้มาร้านสะแดกแตกตับ สะแดกแตกตับ
สเต็ก
สะแตกแดกตับ
ใช่แล้ว
เรามาลองเรียงกันไหมอ่ะของพี่กายไข่ผำซอยจุลาบหมูทอดคอหมูย่าง
หนูไม่เลียงหนูจะบอกแค่ว่าถ้ามาเนี่ยนะ
ต้องสั่งอะไร
ไข่ผำ
เออ
อ่ะเชื่อพี่กายซอยจุ
เออ
คอหมูย่าง ลาบทอดที่เหลือที่หนูกินไปแล้วเราไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ไม่ต้องสั่ง <laughs> ไม่สั่งอย่างอื่นในเมนู
แต่จริงๆเมนูเขามีอะไรเยอะมากเลยนะ
มีจะเป็นร้อยเมนูเพราะว่าชิมให้แล้วแล้วก็เฉยๆนะไปกินอันอื่นที่เรายังไม่ได้ชิมแล้วก็มาบอกกันด้วยใต้คอมเมนต์ว่าแบบเอ๊ะเป็นยังไงบ้าง
เยอะมากอะ ใช่
หรือว่ากินเมนูที่แนะนำไปแล้วชอบหรือไม่ชอบยังไงบอกกันด้วย
เออหรือว่าไข่มดแดงอย่างเงี้ยบางทีเราอาจจะกินไม่ค่อยเป็นอ่ะว้ายมาแล้ว
อะไร อะไรก่อน
ลืมไปเลยเมนูสุดท้ายละกันอะตอนปิดตะไคร่น้ำ
โอ้โห อยากจะผ่านไปเลยครับพี่
อันนี้คือตะไคร่
ป้าเดี๋ยวนี้เรากินตะไคร้กันแล้วเหรอ
เมนูเนี้ยเขามีชื่อว่าลาบเทา135 บาทอุ้ยฮารุกินด้วยอะตื่นเต้น
โอ้กลิ่นแบบกลิ่นเขียว
คอลลาฟิลอ่ะคอลลาฟิลอ่ะ
กลิ่นเขียวเอาไอ้ไข่ผำมาใหม่ ไม่รู้เขียวเขียว กลืนเข้าไป
คำแรกเอ๊ะต่อมาโอเคนะเว้ย <laughs> ไม่ต้องสั่งหรอก
ไม่ต้องสั่งอันเนี้ย
ไม่ชอบ
พี่จะด่ากูวะ
ไม่สำหรับคนที่ชอบเขาก็อาจจะชอบไปเลยอีฟชอบกินอันนี้ฮะ ฮะ
เป็นเมนูแรกในร้านที่กินเข้าไป 7-8 เมนูอันนี้พูดได้
เออเออเออเดี๋ยวไม่ชอบ
ดอย จริงจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้วันนี้มาเนี่ยนะมารีวิวแบบพี่อีทไม่รู้ตัวอยากมารีวิวไม่ใช่เพราะว่าเรารู้จักแล้วจะมาอวยนะอะไรดีก็ว่าดีอะไรไม่ได้น้องก็ว่าไม่ได้แต่อันนี้คือลิ้นเราสองคน
จะรู้ก็ตอนนี้แหละ ใช่ใช่ สองคนไม่ได้หมายความว่าไม่อร่อยเพราะว่า
ใช่มานะคะวันนี้ไปก่อนนะคะอร่อยเด็ดเข็ดดอยอาทิตย์หน้าเดี๋ยวจะพาไปกินร้านหนึ่งดังมากร้านพี่อีทอยู่รังสิตอีกร้านนึงก็อยู่รังสิตเหมือนกันแต่ยังไม่บอกว่าร้านอะไรวันนี้ไปก่อนนะคะ
อืม อืม
บายบาย อยากเปลี่ยนช้อนอะไม่ไหวจริงๆ โอ้โห